ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวใหญ่เนี่ย มีประสิทธิภาพในการผลิตค่อนข้างแย่นะคะ ดูต้นทุนข้าวเปรียบเทียบ ไทยเรานู่นเลยอ่ะไปอยู่อันดับหก เปรียบเทียบกับประเทศทั้งหมดที่ผลิตข้าวในภูมิภาคนี้คือแปดประเทศ นะคะคือเรามีต้นทุนเฉลี่ยต่อไร่แล้วสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งหมดที่ปลูกข้าวเหมือนกันนะฮะ มันสำปะหลังก็สูงกว่าเขา อันนี้พืชหลักนะคะ ที่อันนี้ไปเร็วๆอันนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ อันนี้พยายามแตะเรื่องของถ้าเราเปิดเรื่องของการขยายพันธุ์พืชแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่กับ ของบ้านเราหรอกค่ะเพราะจริงๆแล้วโครงสร้างบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นบริษัท ข้ามชาตินะที่จะเข้ามาลงทุนทำการผลิตเรื่องเมล็ดพันธุ์ซึ่งจะทำให้ยิ่งนำไปสู่การผูกขาด ระบบการผลิตการเกษตรในภูมิภาคมากขึ้น นะ ก็ ไปเร็วๆอันนี้ ก็จะให้เห็นเรื่องของโครงการพัฒนาเมกะโปรเจกต์อย่างที่ที่ที่ทางคลิปแตะไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็คือการสร้างเขื่อนเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ ผลผลิตปลาน้ำจืดซึ่งเป็นอาหารสำคัญของประชาชนในภูมิภาคนี้ไม่น้อยกว่าห้าประเทศนะฮะ ซึ่งเป็นทั้งรายได้และเป็นทั้งอาหารที่บริโภคในแต่ละวันนะจะมีผลกระทบอย่างมากถ้ามีการสร้างเขื่อนครบตามแผน ยังไม่รวมพวกถนนรางรถไฟนะคะ ของมันก็ต้องสร้างแหละนะแต่ว่าคงต้องมาดูกันว่ามันจะจัดการความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่การผลิตอาหารวิถีชีวิตของชุมชนและโครงการพัฒนาต่างๆยังไงซึ่งเรื่องนี้เป็นโจทย์ ของประชาชนอาเซียนนะ เราคิดว่าเราปล่อยให้เป็นโจทย์ของรัฐอย่างเดียวเนี่ยประชาชนตายหมด นะครับ เรื่องสัมปทานที่ดินในเขมรเนี่ยเราจะบอกว่าเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของคนเขมรไม่เกี่ยวกับเราแต่มันเป็นเรื่องที่บริษัท อย่างบริษัทมิตรผลไทยเบฟ ไปฮุบที่ดินเขาแล้วที่ดินคนเขมรไม่มีไม่มีใครมีเอกสารสิทธิ์ก็ไปไล่เขาดื้อๆเอารถบูลโดเซอร์เอารถเกรดขนาดใหญ่ไปไถบ้านเขาลงดื้อๆโดยที่รัฐเข้าไป รัฐก็เป็นคนถือปืนคอยคุมไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้มันเป็นปรากฏการณ์ ที่มันเกี่ยวกับเราอะนะคะ ตราบใดที่เรากินน้ำตาลอะนะ หรือจะบอกว่าป่าข้าวโพดเมืองน่านไม่เกี่ยวกับเราเรากินไก่อยู่ทุกวันนะคะพี่น้อง นะก็คิดว่า <laughs> ทิ้งประเด็นไว้คร่าวๆแค่นี้ว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก กระบวนการหลอมรวมทางเศรษฐกิจโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาต่างๆเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งผลลบซึ่งเราจะจัดการตรงนี้ยังไงเนี่ยเราจัดการให้ไม่เกิดปัญหาทางสังคม ไม่เกิดปัญหาต่อผู้คนแล้วแล้ว เราต้องอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ เขาเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้เขามาอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราโดนกดขี่ข่มเหงเขาโกรธขึ้นมาขวานมาจามกระบาลกันเล่นก็ว่าเขาไม่ได้นะคะ คือคือมันเป็นเรื่องที่คนอยู่ด้วยกันเราต้องหาวิธีที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นธรรมแล้วก็สันติเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของประชาคมประชาชนในทุกรุ่นทุกวัยแหละ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากให้คนรุ่นใหม่มองไปข้างหน้าว่าจริงๆเราเป็นโจทย์ของพวกคุณมากกว่าเราขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ เนื้อหาเยอะพอสมควรนะฮะจริงๆแล้วผมคิดว่าประเด็น มีหลายๆประเด็นที่คุณกิ่งกรหรือพี่เก๋ได้พูดไปนะครับซึ่ง อย่างน้อยเนี่ยมันชวนให้เราคิดว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของประเด็นอาหารเนี่ยหรือว่าเรื่องของการผลิตในภาคการเกษตรเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเราผลิตข้าวเป็นหลักเนี่ยนะครับเรามักจะมี วาทกรรมที่เรามักจะพูดกันง่ายๆว่าเอ้ยเวียดนามจะแซงหน้าไทยแล้วปลูกข้าวเป็นคู่แข่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าการมองในเฟรมแบบ ง่ายๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราไม่เห็นความสลับซับซ้อนนะฮะแต่ที่คุณกิ่งกรพยายามจะชี้เราเห็นก็คือว่า เรื่องของอาหารหรือว่าเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเชื่อมโยงกับประเด็นอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วคุณสุภาวดีได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราเฟรมเรื่องอาหารภายใต้อย่างที่คุณ พี่เก๋พยายามจะบอกนะฮะในเรื่องของพลังงานเชื่อมโยงกับเรื่องของภูมิอากาศเชื่อมโยงกับเรื่องของการพัฒนาเราจะเห็นว่าประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเขื่อนเรื่องของการยึดครองที่ดินนะครับเรื่องของการสร้าง เขตเศรษฐกิจพิเศษนะฮะหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลกระทบทั้งสิ้นกับเรื่องของอาหารกับเรื่องสิ่งที่เรากินอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของทุนเอกชนที่เข้าไปลงทุนในต่างประเทศเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งหลายทั้งแหล่เหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้เรามาเริ่มตระหนักมากขึ้นว่า ในอาหารหนึ่งจานที่เรากินเนี่ยมันได้ก่อให้เกิดฟุตพริ้นท์หรือว่า ผลกระทบ อะไรบ้างนะครับกับเพื่อนบ้านของเรานะครับก่อให้เกิดกระบวนการทำให้คนอื่นเนี่ยตกเป็นชายขอบหรือว่าก่อให้เกิดกระบวนการของการลดทอนนะฮะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับประเด็นทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราคงไม่สามารถจะมองเรื่องของอาหารหรือเรื่องของการผลิตเนี่ยภายใต้กรอบของรัฐชาติได้ต่อไปนะครับแต่เราคงจะต้องมองให้มันกว้างไปกว่าเรื่องของปริมณฑลของรัฐชาตินะครับ จริงๆแล้วเรื่องของภูมิภาคก็อาจจะไม่พอด้วยซ้ำพอเราพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเรื่องของพลังงานก็เป็นประเด็นในระดับโลกทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมขอกระเถิบไปที่วิทยากร อีกท่านหนึ่งนะครับรองศาสตราจารย์ดรจิราพรลิ้มปนานนท์นะครับจากมูลนิธิเพื่อบริโภคนะครับผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกันกับเมื่อกี้ที่พี่เก๋ได้พูดไปเรื่องของการกินนะครับอันนี้การบริโภคก็อาจจะเป็นประเด็นที่กว้างออกไปมากกว่าเรื่องของอาหารนะครับขอเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ย เท่าที่เรานั่งฟังมาเกือบสองชั่วโมงนั้นเนี่ยแสดงว่าพวกเราให้ความสำคัญกับในเรื่องนี้มากถึงอดทนที่จะ อยู่ฟังแต่ว่าประเด็นที่อาจารย์อยากที่จะคุยนะคะจะใช้วิธีคุย นะคะ แล้วก็จะไม่มีสไลด์ให้ปวดหัว ไม่มีข้อมูลมากมาย แต่ต้องขอบคุณข้อมูลของวิทยากรสองท่านที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าข้อมูลจากที่โดยเฉพาะคุณกิ่งกร ทำให้เราสรุปเรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแน่นอนนะคะ โลกมันจะเปลี่ยนไปทิศทางนี้แหละ ทิศทางที่อะไร ทิศทางที่หนึ่ง เกิดระบบนะคะ ทุนนิยมหรือว่าที่เรียกว่าการค้าที่เป็นระบบใหญ่ ทุนใหญ่เนี่ยจะมาครอบงำแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลักษณะของธุรกิจหรือว่าการทำการค้ากันนั้นเนี่ยอยู่ในลักษณะนี้ แน่นอนวิธีคิดของสังคมของสังคมโลกมันก็เปลี่ยน วิธีคิดของสังคมโลกเปลี่ยนเมื่อเมื่อแนวโน้มมันเป็นเช่นนี้ วิธีคิดของผู้คนในสังคมก็มองเห็นแต่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เราได้ประโยชน์สูงสุด ความเห็นแก่ตัวก็สูงขึ้นนะคะ แยกส่วนกันให้มีความชำนาญเฉพาะทางส่วนส่วนหนึ่งดีไหมนะคะ เราจะได้ไปแข่งได้ให้มันใหญ่ขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เกิดการแยกส่วน การแยกส่วนแล้วเกิดอะไรต่อไป ก็เกิดการที่เราพึ่งตนเองไม่ได้เลยนะคะ อย่างที่คุณกิ่งกรยกตัวอย่าง จะทำเสื้อตัวหนึ่งแยกส่วนแต่ละส่วน โดยเลยไม่รู้เลยว่าเสื้อตัวหนึ่งทำแล้วมันต้องทำยังไงนะคะ เมื่อก่อนเราปลูกข้าวเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ เมล็ดพันธุ์เราก็เก็บไว้แล้วก็สามารถพัฒนาพันธุ์ที่มันดีขึ้นได้ แล้วก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงประชากรได้นะคะ แต่วิธีคิดหรือว่าจากแนวโน้มของของของการเขาเรียกว่าการพัฒนาเนาะ แต่ว่าอาจารย์เรียกว่ามันเป็นเรื่องของการเติบโตที่ไม่ได้จำกัดเหมือนโรคมะเร็ง ถ้าเราเปรียบเทียบว่าอาจารย์อยู่ในอยู่ในทางด้านสาธารณสุขเนาะ ก็มองว่าตอนนี้โลกเราเป็นโรคมะเร็งอยู่ และเป็นโรคมะเร็งที่อยู่ที่ในมือของพวกเราแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมาท้าทายเนาะ อาจารย์จะไม่ให้ตัวเลขเพราะเชื่อเลยว่าข้อมูลจากวิทยากรสองท่านนั้นเนี่ยเยอะมากพอแล้ว แต่อาจารย์จะมาท้าทายว่าคนทุกคนนั้นเนี่ยนะคะ เราอยู่ในฐานะผู้บริโภคทั้งสิ้น ลักษณะของการผลิตจะเป็นเช่นนี้นะคะ จะเป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น เราจะไม่รู้เลยว่าเรากินอะไรเข้าไป นะคะ ประเด็นเหล่านี้นั้นเนี่ยก็ก่อให้เกิดว่าเอ๊ะเราเองยังอยากจะไปแนวโน้มอย่างนี้อยู่หรือไม่ หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยอาจารย์มาพูดเราจะไปเปลี่ยนแนวโน้มได้หรือ คำถามที่อาจารย์อยากจะถามต่อว่าเอ๊ะถ้าเรามองว่าเอ๊ะเราคนเดียวคงเปลี่ยนไม่ได้ คนไทยทั้งประเทศไทยมันคงเปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้เรามีภูมิภาคอาเซียน อาจารย์ สุภาวดีพยายามหล่อหลอมแนวคิดใหม่ความคิดใหม่ว่าเฮ้ยเราต้องคิดในในในเชิงของชุมชนนะเป็นชุมชนของอาเซียนนะที่ต้องมาทำอะไรร่วมกัน เป็นไปได้ไหมว่า ชุมชนอาเซียนนี่แหละจะทำอะไรที่มันสามารถที่จะทำให้ไอ้มะเร็งร้ายนั้นหยุด แล้วก็มีวิถีที่ตัวเองมีความสุข แล้วก็อยู่ได้ นะคะมองเห็นมนุษย์มากขึ้นมองเห็นสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองอยากท้าทายโดยเอาตัวอย่างง่ายๆนะคะจากที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเราทำงานเพื่อผู้บริโภคมองว่าอันนี้แหละคือพลังที่สำคัญของผู้บริโภค เราเองในฐานะผู้บริโภคเราบอกว่า คนที่กำหนดกติกา นั้นนะว่าในเรื่องของการค้าลักษณะนี้นั้นเนี่ยที่หลายคนชักเริ่มจะมีปัญหาอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของอากาศที่มันหนาวลงมากขึ้น นะคะนอกจากเสียงแล้ว นอกจาก การความที่เราจะต้องมา มาให้ความหรือว่า concentrate กับสิ่งที่เรากำลังคุยกันแล้วนั้นเนี่ยตอนนี้ความหนาวเริ่มมารบกวนเราแล้วเนาะ ตรงนี้นั้นเนี่ยอาจารย์อยากมองว่าอย่างนี้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเองเราทำงานเพื่อผู้บริโภคผู้บริโภคทุกคนเนี่ยในกติกาสากลบอกว่าสิทธิผู้บริโภคนั้นเนี่ยมีครบหมด สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในการได้รับข้อมูลข่าวสารสิทธิในการที่จะเลือกหรือไม่เลือกใช้สินค้านะคะมีเยอะแยะสิทธินะคะสิทธิในการได้รับการชดเชยสิทธิ แต่เคยถามกันบ้างไหมในฐานะไอ้ไอ้ชุมชนเล็กๆนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ในข้อมูลจริงๆหรือเปล่า หลายคนไม่เคยตั้งคำถามเลยนะคะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีการเอ่อเมื่อเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานั้นเนี่ยที่บอกว่ามูลนิธิเพื่อผู้บริโภคและมูลนิธิชีววิถีได้เปิดเผยชื่อสินค้าข้าว ที่ผ่านการตรวจว่ามียาฆ่าแมลงไหมมีเมทิลโบรไมด์ที่เขาไปลมเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมไงคะเราไม่รู้ว่าอะไรแต่เราบอกว่าเราเองมีสิทธิ์แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดือนหนึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานรัฐออ ยอเองก็ตามหรือว่ากระทรวงเกษตรเองก็ตามบอกว่าเอ้ยเราพยายามเข้าไปตรวจนะ ทุกถุงปลอดภัย คำถามคือเราไม่ได้ต้องการสุดท้ายว่าคุณบอกปลอดภัยเราอยากรู้ว่าจริงๆนั้นเนี่ยมันมีคุณไปทดสอบอะไร คุณบอกเราได้ไหม เพราะว่าคุณบอกว่าเรามีสิทธิ์ แต่ถามว่าสังคมไทยเองนั้นเนี่ยเราได้เรียกร้องสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เหล่านั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนถ้าเราคิดว่าเราจะก้าวพ้นนะหรือว่า พยายามปรับหรือว่าพยายามตัดมะเร็งให้มันเล็กลงให้เขาเข้าใจสิทธิ์ของเรามากขึ้นนั้นเนี่ยเราเองคงต้องทำงานมากขึ้น ถูกไหมคะหน่วยงานรัฐเคยบอกชื่อไหมยี่ห้อไหนที่มันมีแล้วมันมีตัวเลขเท่าไหร่ จากข้อมูลที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเปิดเผยมาเราจะเห็นชัด มีหลายยี่ห้อเลยมันใกล้ๆกับขีดที่จะเป็นอันตรายแล้วล่ะ นะคะ และตรงนี้เองนั้นเนี่ยถ้าชาวบ้านผู้บริโภคเองไม่รู้ แล้วยังมีความเชื่อจากสิ่งที่หน่วยงานรัฐเคยบอกว่า โอ้ยข้าวถุงจากอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยเขาขัดสีมาสะอาด ไม่ต้องไปล้างหรอกเพราะว่าพอล้างปั๊บวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญในข้าวและมีเยอะในข้าวนั้นเนี่ยจะถูกล้างออกไปและจะเป็นโรคเหน็บชา หลายคนก็ใส่ความคิดอย่างนี้มาตลอดนานหลายปีนะคะในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมันจึงก่อให้เกิดพฤติกรรมของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ไม่ซาวข้าว แล้วถ้า สารลมควันที่ใกล้ๆกับที่จะเป็นอันตรายหรือว่าที่มันเกินอันตรายมากๆแล้วเขาไม่ซาวข้าว สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่อยากจะเน้นก็คือเอ๊ะเรามาเริ่มคิดกันใหม่ดีไหมในทางออก ของความเป็นประชาคมอาเซียนนี้แหละ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะในการที่จะทำให้สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมเดิมของเราที่มันเข้มแข็งยังไม่ถึงขนาดเสียหายไปร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยเราจะกู้มันกลับมาได้บ้างไหม นะคะเพื่อมาเอาชนะ เราจะเห็นว่ามีแนวคิดในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ มีแนวคิดในเรื่องของการทำนาโดยไม่ใช้สารเคมีกลับไปฟื้นฟูในของเก่า ตรงนี้นั้นเนี่ยถามว่าถ้าเฉพาะในประเทศไทยทำแล้วก็เพื่อนบ้านไม่ทำก็เหมือนกันแหละ นะคะทำอย่างไรเป็นโจทย์ท้าทายพวกเราในฐานะคนรุ่นใหม่แล้วเราจะเปิดประชาคมอาเซียนแล้วนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่เราสามารถที่จะทำงานร่วมกันในฐานะที่เป็น community ที่เป็นประชาคม นะคะและอาจจะอาศัยจุดแข็งของภูมิภาคนี้ในความที่มีความหลากหลายทางชีวภาพยังหลงเหลืออยู่ ยังพอมีอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้นั้นเนี่ยโรคมะเร็งที่มันเป็นนั้นเนี่ยมันเป็นมากในโลกตะวันตกซึ่งเขาเขานึกว่าเขาเนี่ยพัฒนาไปไกลแต่ถามสิถ้าเราไม่ส่งเอ่ออาหารไปให้ ตายลูกเดียวแต่เราเองยังไม่แข็งพอที่จะไม่ส่งอาหารไปให้เท่านั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองมันเป็นโอกาสเหมือนกันถ้าเรามามองในเชิงของโอกาสนะคะ แล้วสิ่งที่ หล่อหลอมหรือว่าแนวโน้มอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นชัดของความเห็นแก่ตัวหรือว่าความเห็นชัดของการมอง แยกส่วนแล้วก็มองเฉพาะตนนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้ามาดูในเรื่องของยาจะเห็นชัดมากในเรื่องของการผูกขาด ในเรื่องของความพยายามที่ทำให้ความเข้มแข็งของประเทศเล็กประเทศน้อยที่เขามีความสามารถในการผลิตยานั้นเนี่ยลดลงโดยอ้างอะไรโดยอ้างว่าโอ๊ยทำแล้วไม่คุ้มหรอก เพราะว่ายานั้นเนี่ยโอ้โหอุตสาหกรรมทำทีหนึ่งนะส่งแล้วก็เรื่องของการ ขนขนส่งนั้นเนี่ยสะดวกง่ายดายมากส่งได้ภายในหนึ่งวันในเครื่องบินเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องลงทุนหรอกในการทำโรงงานยา รอรับเถอะเดี๋ยวฉันส่งไปขายให้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแนวคิดยังเป็นเช่นนี้ ประเทศทั้งหลายนั้นเนี่ยก็มองเฉพาะความคุ้มทุน โดยไม่ได้มองถึงว่าเฮ้ย เราพึ่งตนเองได้ระดับไหน ใครจะมากำหนดสิ่งเหล่านั้นมีความจำเป็นต่อชีวิตมากน้อยแค่ไหนนอกจากอาหารนะคะเราลองมาดูยาต่อไปนั้นเนี่ยยาเองในประเทศไทยที่พึ่งตนเองได้ระดับหนึ่งเนี่ยจะหายไปเลยนะคะถ้าเราไม่ช่วยกันมามองถึง แนวโน้มที่มันเกิดอย่างนี้แล้วถ้าเราเห็นดีเห็นงามด้วยกับแนวโน้มอย่างนี้นั้นเนี่ยเราจะไม่ตั้งคำถามเลยกับการที่ เออไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปก็ตามหรือว่าอเมริกาก็ตามนั้นมาเจรจาการค้ากับประเทศไทยหรือมาเจรจาการค้ากับภูมิภาคอาเซียนแล้วบอกว่าเอ้ย ในการที่จะทำให้คุณมียาใช้นั้นเนี่ยคุณต้องให้เขาเนี่ยผูกขาดทางทรัพย์สินทางปัญญามากขึ้นนานขึ้น เขาจะได้ทำยาแต่เจ้าเดียวได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณไม่ต้องไปทำหรอกนะคะคุณทำยังไงก็ไม่คุ้ม ถ้าเราคิดเช่นนี้นั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดคืออะไร คือต่อไปนั้นเนี่ยเราก็พึ่งแต่เขา และพึ่งต่อเขาตอนนี้นั้นเนี่ยหลายคนก็บอกเฮ้ยยังไงไงมนุษยธรรมมันก็ยังมีอยู่ในโลกนี้ คำถามก็คือว่าถ้าเราไม่ล้างไว้มะเร็งมันไม่มองอะไรนะ เวลาเป็นมะเร็งนั้นเนี่ยมันไปของมันเรื่อยๆเพราะมันต้องการอยู่ของมะเร็ง นะคะ ปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยยาที่เราพอผลิตได้เองเป็นยาที่เราใช้อยู่นะคะเจ็บไข้ได้ป่วยพื้นฐานนั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการรักษาไม่แพงนะ คุณลองเป็นโรคมะเร็งจริงๆนะคะไม่ใช่มะเร็งแบบแบบภาพที่อาจารย์วาด หรือว่า เป็นโรคหัวใจ นะคะที่ต้องการเทคโนโลยีในการผ่าตัดในการอะไรก็ตามนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ ยาเข็มหนึ่งเป็นแสนคุณเคยคิดไหม บางคนนั้นเนี่ยเป็นท้องเสียนี่มีหลายหลายกรณีมากนะคะ ท้องเสีย เข้าโรงพยาบาล เนื่องจากโรงพยาบาลณขณะนี้แนวคิดอย่างนั้นเหมือนกันเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ มุ่งเน้นคือเรื่องของประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะบริหารโรงพยาบาลให้ได้กำไรสูงสุด พยายามทุกทางที่ให้คุณวินิจฉัยคุณท้องเสียเหรอเฮ้ยสงสัยคุณเป็นมะเร็งลำไส้ เฮ้ยไปตรวจหน่อยสิคุณก็ไปเสียค่าตรวจวินิจฉัยโรคแล้ว นะคะ ไปตรวจหน่อยสิว่าเฮ้ย ความดันคุณต่ำนิดหน่อยนะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสมองกับการทำงานของหัวใจไปสแกนสมองหน่อยสิ ไปตรวจการทำงานของหัวใจหน่อยสิเข้าไปด้วยท้องเสียเสียค่าใช้จ่ายไม่ตับ ออกมานั้นเนี่ยหลายกรณีเลยมาร้องเรียนที่มูลนิธิ นะคะ เป็นแสน เราเคยคิดภาพนั้นไหม และแนวโน้มแบบนี้เกิดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันจึงตกอยู่ในมือของพวกเราแหละคนรุ่นใหม่ นะคะที่หนึ่งต้องไม่มองเฉพาะตัวแล้วล่ะ ต้องมองก้าวข้ามไปถึงถึงสังคมโดยภาพรวม วิเคราะห์ให้ออกนะคะให้รู้เท่าทันไม่งั้นเราจะตกเป็นเหยื่อเหล่านี้ทั้งนั้นนะคะเราจะเห็นเลยว่าเอ๊ะทำไมน้ำผลไม้ขวดละ สามพัน ขายได้ ขวดไม่ใช่ไม่ใช่ขวดขนาดนี้ สามพัน ใช้วิธีอะไรการขายตรงไปที่หมู่บ้าน ไปที่รู้กลไกหมดนี่คือธุรกิจที่มันหล่อหลอมมาเข้ามาอยู่ต่อหน้าของผู้บริโภคนะคะโดยใช้อะไรใช้กลยุทธ์การตลาดอันนี้คือรูปธรรมที่เห็นชัดแล้วก็รู้ด้วยว่ากลไกของแต่ละที่นั้นเขาทำอย่างไรเช่นในบางพื้นที่ในวันที่เขาจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเขามีนะมีวันเพื่อไม่ต้องไปแจกต้องไปอะไรเขาก็จะมีวันนัดชาวบ้านมาแล้วก็มาจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุบริษัททั้งหลายเหล่านี้ก็มีตัวแทนไปไปคุยกับคุณตาคุณยายทั้งหลายโอ้ยนี่ดีมากเลยนะกินแล้วคุณตาคุณยายจะแข็งแรงนะเออนี่นู่นแล้วก็มีคนที่มาเหมือนสนับสนุนในการขายดีจริงๆยายเนาะเพราะว่าตัวเองก็กินเนี่ยแข็งแรงขนาดนี้ก็ก็คือมีพรีเซนเตอร์แล้วขนาดที่ยายนั้นเนี่ยได้รับเบี้ยมาหกแปดร้อยเรียกลูกลูกนั้นเนี่ยเป็นเภสัชกรด้วยซ้ำต้องซื้ออันนี้ใครๆเขาว่าดีเนี่ยใครๆก็ซื้อต้องซื้อให้ยายนะเองไม่รักยายแล้วเหรอเออแค่ขวดแค่นี้ซื้อให้ยายกินไม่ได้เพราะฉะนั้นมิติเหล่านี้มันเข้ามาถ้าเราไม่ช่วยกันปรับปรุงหรือว่าทำให้สังคมเราเข้มแข็งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของผู้บริโภคนั้นเนี่ยเราถูกหลอกง่ายมากนะคะแล้วเขาหลอกด้วยอะไรด้วยสุขภาพด้วยความสวยความที่อยากมีเรื่องของเซ็กส์เรื่องของความสวยเรื่องของเซ็กส์นะคะสองสามเรื่องนี้ขายได้มาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายสิ่งที่จะเห็นชัดนะคะในการที่จะจะขมวดตรงนี้นั้นเนี่ยแนวโน้มของกระแสโลกาภิวัตน์แน่นอนนะคะภูมิภาคนี้ยังเป็นที่หอมหวนของบรรษัทข้ามชาตินะคะที่เมื่อกี้คุณสุเอ่อ สุภาวดีได้นำเสนอสไลด์ให้เราเห็นแล้วเป็นที่หอมหวนยังเป็นตลาดที่ยังโอ้โห virgin ที่เขาจะมาสามารถตักตวง อะไรได้อีกเยอะในฐานะบรรษัทใหญ่ที่เป็นบรรษัทข้ามชาติทั้งในเรื่องของอาหารการกินทั้งในเรื่องของยาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้นั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งท้าทายว่าเราจะทำอย่างไรให้ชุมชนอาเซียนนั้นเนี่ยเกิดความเข้มแข็งในฐานะผู้บริโภคที่รู้เท่าทันสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสามารถที่จะมีกลไกในการแลกเปลี่ยนดีอย่างหนึ่งที่กฎบัตรอาเซียนนั้นเนี่ยยังมองเห็นประเด็นนี้อยู่ คือเราจะเห็นว่าในในของยุโรปนั้นเนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคแต่ในกฎบัตรอาเซียนนั้นเนี่ยเขายังมีความสนใจหรือว่ายังให้ความสำคัญกับประชาชน อยู่นะคะโดยมี ข้อหนึ่งของในกฎบัตรอาเซียนพูดถึงเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคและเขามีกรรมาธิการ นะคะคุ้มครองผู้บริโภคอาเซียนอยู่ นะคะซึ่งตรงนี้เองนั้นเนี่ยถามว่าตัวอาเซียนเองก็พยายามมองเห็น เห็นสิ่งที่เป็นเป็นแทรปหรือว่าเป็นภาวะคุกคามของภูมิภาคนี้อยู่ นะคะว่าเราต้องเตรียมกลไกนี้ขณะเดียวกันองค์กรผู้บริโภคเองมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเองเราก็ทำงานตอนนี้ขยับขึ้นไปในระดับภูมิภาคแล้วในระดับอาเซียนแล้วเรามีสภาผู้บริโภคอาเซียน เราก็พยายามทำงานร่วมกันในการที่จะทำให้ในภูมิภาคนี้นั้นเนี่ยเท่าทันนะคะในเรื่องของสินค้าและบริการเรามีสโลแกนอันหนึ่งที่ว่า one ban all ban ก็คือว่าถ้าประเทศไหนนั้นเนี่ยมีสินค้าไหนที่ไม่ปลอดภัยแล้วแบนสินค้านั้น ประประเทศในภูมิภาคนี้เราจะช่วยกันรณรงค์ที่จะไม่ใช้สินค้านั้นยกตัวอย่างตอนนี้เลย แร่ใยหินแร่ใยหินนั้นเนี่ยสิงคโปร์มาเลเซียยกเลิกแล้วไม่นำเข้าแล้วก็ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีแร่ใยหินแต่ประเทศไทยเราตอนนี้นั้นเนี่ยแม้มีความพยายามในการรณรงค์ว่าแร่ใยหินก่อให้เกิดมะเร็งแต่ว่า ตรงนี้นั้นเนี่ยกระแสทางธุรกิจยังแรงอยู่มากกระแสการเมืองเพราะฉะนั้นแม้จะมีมติครม.ว่าสังคมไทยต้องปลอดจากแร่ใยหินภายในปีที่แล้วป่านนี้ยังไม่ถึงไหนเป็นต้น นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนั้นเนี่ยสภาผู้บริโภคอาเซียนพวกเราก็พยายามที่จะทำงานกันอยู่นะคะเราพยายามที่จะมองถึงกลไกของการที่จะชดเชยความเสียหายจากสินค้าข้ามแดนเพราะเดี๋ยวนี้นั้นง่ายมากคุณไปไหน แล้วคุณซื้อสินค้าในประเทศนั้นกลับมาบ้านแล้วค่อยเห็นว่าสินค้านั้นไม่มีคุณภาพคุณจะส่งกลับค่าส่งล่ะค่าอะไรนะคะเพราะฉะนั้นณขณะนี้เองในภูมิภาคอาเซียนในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นเนี่ยก็พยายามทำกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นท้าทายของคนรุ่นใหม่รุ่นหนุ่มรุ่นสาวอาจารย์เชื่อว่าคุณตระหนักถึงปัญหาแต่ทางออกล่ะเราจะทำกันอย่างไรนะคะอย่าเห็นว่าเฮ้ยคนเดียวไม่มีอะไรหรอกทำไม่ได้หรอกช่างมันเถอะมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะห้ามคิดเช่นนั้นเด็ดขาดเราทำอะไรเล็กน้อยได้นั้นเนี่ยถ้าเรามารวมกันมากๆเป็นภูมิภาคความหวังยังมีมะเร็งร้ายนั้นเนี่ยก็อาจจะหยุดนิ่งนะคะหรือว่าค่อยๆหายไปจากเนื้อที่ดีๆนั้นเนี่ยมาช่วยเสริมก็ยังมีความหวังอยู่ค่ะค่ะขอขอเท่านี้ก่อนขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์จิราพรมากนะครับ อาจารย์ได้ชี้เห็นในประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของสิทธินะครับของผู้บริโภคเองนะฮะที่ในสังคมเราเนี่ยยังมีการตระหนักถึงสิทธิอันนี้น้อยอยู่พอสมควรนะครับ สิทธิผู้บริโภคเนี่ยคงจะรวมถึงเรื่องของสิทธิในการที่จะต่อสู้ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา สิทธิในการเข้าถึงยาและอาหารแล้วก็สินค้าที่มีการผลิตนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าสิทธิเหล่านี้เนี่ยนอกจากการตระหนักรู้สิทธิแล้วเนี่ยนะฮะคงจะต้องมีเรื่องของหน้าที่แล้วก็มีเรื่องของบทบาทของผู้บริโภคเองด้วยนะครับเช่นในกรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของ one brand one ban นะครับ all ban นะฮะก็คือว่าการที่ผู้บริโภคนะฮะแสดงพลังในการที่จะต่อรองนะครับหรือว่าแสดงอำนาจนะครับต่อผู้ผลิตนะครับที่จะไม่บริโภคสินค้าเหล่านั้นนะฮะผมขอกลับมาที่คุณสุภาวดีนะครับในการที่จะช่วยในการสรุปนะครับภาพรวมในแง่ของว่าประชาชนอาเซียนเนี่ยจะมีคล้ายๆกับว่าบทบาทนะฮะหรือว่าจะมีหน้าที่ยังไงบ้างในแง่ของประเด็นต่างๆที่เราได้พูดกันมาหลายประเด็นด้วยกันเนี่ยนะครับคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับเชิญ